สวัสดีครับ วันนี้ครับผมนายณัฐสิทธิ์ สุขเดชรหัส 08 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองไฟฟ้าสถิต จะทำยังไงไปดูกันครับ ครับแล้วอุปกรณ์วันนี้ครับที่จะใช้ก็จะมีเพียงแค่ไม้บรรทัดหนึ่งอันขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเป็นไม้บรรทัดพลาสติกนะครับผมแล้วก็ กระดาษทิชชู่ นะครับแบบแห้งนะครับไม่มีน้ำเปียกนะแล้วก็จะเป็นเศษกระดาษ แบบนี้เลย ที่ผมโปรยลงมาพื้นเลยแล้วก็แบบนี้นะครับ โอเคการทดลองนี้ทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็คือผมจะใช้ ทิชชู่กับ ไม้บรรทัดในการถูนะครับผม ถูไปเรื่อยๆนะครับถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆจนกว่าเราคิดว่า เราจะ มีประจุมากพอที่จะ ทำให้กระดาษ บนโต๊ะผมนั้นลอยขึ้น ถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆ ถูไปเรื่อยครับ ถูไปเรื่อยถูไปเรื่อยถูไปนิดนึงนิดนึง นิดนึงโอเคเมื่อรู้สึกว่ามันมากพอเราจะทำการ นี่คุณเห็นไหม นี่กระดาษนะครับลอยมาติดโดยที่ไม่มีกาวเลยเห็นไหมอันนี้อีกที นี่ประจุหมดแล้วผมทำให้ดูใหม่ จริงๆการทดลองนี้เด็กๆสามารถเล่นได้นะครับผม แบบทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะฮะเดี๋ยวทำอีกที นี่ครับ มันมาพอ นี่ดูให้ดู นี่ นะครับผม ครับสรุปการทดลองนะครับผมก็คือ ประจุไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นจากความไม่สมดุลของประจุไฟฟ้าทั้ง2ชนิดนี้ก็คือ เมื่อ ความสมดุลของทั้งคู่ยังมีความสมดุลอยู่แต่พอเราเอาทิชชู่ที่มีความสมดุลกับไม้บรรทัดที่มีความสมดุลมาถูกันในลักษณะนี้ ทำให้เกิดการดึงประจุไฟฟ้าจากทิชชู่ ไปสู่ตัวไม้บรรทัดทำให้ตอนนี้พอเราถูเสร็จทำให้ทั้งคู่มีประจุไฟฟ้าที่ไม่สมดุลกันกับกระดาษที่มีความสมดุลอยู่ พอเราแตะที่กระดาษที่มีความสมดุลกระดาษจะติดขึ้นมาที่ไม้บรรทัดแบบนี้ครับผม ครับสรุปการทดลองวันนี้ก็ จบลงไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ